สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ กระเจียวอุษานะครับ ออกดอก โอ้ งดงามมาก แต่สีไม่ค่อยเข้มไม่ค่อยจัดนะครับ เกี่ยวกับวัสดุปลูกนี่แหละเฉพาะใช้ดินถุงนะครับ กระถางนี้ กระถางเดียวในสวนเลยที่ใช้ดินถุง อ่า เจียวอุษาก็จัดเป็นว่านดอกทองชนิดหนึ่งนะครับ เป็นกระเจียวที่เล่นกันเป็นว่านมหาเสน่ห์ว่าน เมตตามหานิยมนะครับ เป็นว่านมงคลว่านดอกทอง อีกชนิดหนึ่ง อดอกนี้บานวันพระนะครับ บานวันพระที่ผ่านมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ วันวันที่บานสีจะเข้มกว่านี้ เนาะ วัน ใบใหญ่จริงๆฟอร์มเนี่ยจะสูงกว่านี้ครับ อ พอดีปีนี้ หัวยังไม่ค่อยใหญ่หรือเปล่า เนาะก็เลยยังไม่ค่อยใหญ่ยังไม่ค่อยสูงใบก็จะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับ จะใหญ่จะสูงกว่านี้ช่อดอกก็ใหญ่มากครับ นะครับถ้ามีสักสิบกระถางเรียงกันเนี่ยโอ้โหงดงามมาก ก็จัดว่า เป็นว่านที่ น่าปลูกน่า เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็อนุรักษ์ว่านโบราณ นะครับว่านป่าโบราณ ที่หายากแล้ว นะครับ เกสรก็จะออกสีส้มนิดๆนะครับ ดอกเนี่ยสีจะแดงจัดเลย ต้น คีบจะมีสีน้ำตาลแซมหน่อยๆปลายใบจะคล้ายๆใบตองนะครับ เส้นใบจะคล้ายๆใบตอง เก็บง่ายๆ ตัวนี้จัดว่า นิยม ถือถือว่าเป็น เป็นว่านที่นิยมนิยมปลูกกันมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะขายดีมาก ราคาราคาก็ ยัง อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ถือว่าแพงมากตอนนี้ ตอนนี้ต้นไม้ไม่ไม่แพงหรอกครับ อะไรก็ไม่ค่อยแพงเนาะ ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวประมาณนี้แหละ ถ้ารวมค่าจัดส่งแล้วก็ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะครับ เนาะพอ ซื้อหามาสะสมกันได้เนาะ สำหรับ กระเจียวอุษานะครับถ่ายดูให้มุม เต็มๆอ่า ประมาณนี้ ฮ่าฮ่า สวยมาก นะครับ อันนี้ก็เป็นบัวสวรรค์นะครับที่กำลังเพาะไว้ อ่า ตอนนี้เป็นกระเจียวบัวสวรรค์ ครับมัน แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดี